กินน้ำ
สวัสดีครับ MU9 นะครับผมล่าสุดนะครับ ได้รับข่าวจากป้าคำใสนะครับ
ครับผม
มีรถแปลกๆเข้ามานะครับ เมื่อกี้ มีรถแปลกๆ
อะไรเนาะ
เห็นเอ็มเห็นหลังคาอยู่ แต่ว่าเอ็มอยู่ในครัวกลางเมื่อกี้ มีรถแปลกเข้ามาถามหาที่พักนะครับ อยู่ที่นาลุงพลนะครับ
โอ้อยากไปทำไม
เข้ามา5คนนะครับ เข้ามา5คน
ฟ้ามาเยอะ
เป็นรถกระบะตู้ทึบด้านหลังนะครับ ผู้ชาย4ผู้หญิง1นะครับ เดี๋ยวเรา ไปเดินตรวจการนะครับผม
ครับผม
แต่แจ้งไปแล้วว่าอยู่ตรงนี้มันไม่มีที่พักนะครับ
ครับผม
มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเข้าไม่ได้นะครับ ก็แจ้งไปแล้วเขาก็ได้ขับรถออกไปแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินดูนะครับ วันนี้มีสมาชิกมาด้วยนะครับลุงวางนะครับผม
ครับผม
โอ้ บริการของเรานะครับ
ครับเราต้องลงไป
ป้าวางนะครับผม เรามาเดินตรวจการนะครับ พร้อมกับป้าวาง
ครับผม
วาง โอ้หน่อยโอ้หน่อย
เห็นไหม
เยี่ยม แล้วนะครับนี่นะครับ พร้อมนะครับพร้อม
ไปแล้วครับ
เต็มเป๋านะครับ เต็มเป๋า มีรถมา มีรถมา
เย็น
มีรถมา
หลบรถก่อน
มอไซค์มานะครับ FC เราเดินดูรอบๆนะครับ
ตอนนี้เราก็จะไป รถอะไรนะ เปิดไฟแล้ว
สวนยางสวนยาง
เปิดไฟสีเขียวเงินนั่นเงินนั่น
นี่ครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ
โอ้ลืมเอาไฟฉายลงมาอีกที
อัปเดตล่าสุด ก็เห็นรถเข้ามานะครับ แต่เอ็มไม่ได้เดินไปคุยนะครับ เพราะว่าเอ็มอยู่ครัวกลางกับย่าชิ ป้าคำใสเป็นคนคุยนะครับเขาจอดอยู่ตรงร้านป้าคำใสเนี่ย แล้วเขาได้ออกไปแล้วนะครับ ล่าสุด เขาออกไปแล้ว ก็เดี๋ยวมาเดินตรวจการดูนะครับ ก็เข้ามาแปลกๆนะครับ ผมเข้ามาแปลกๆ
เข้ามาแล้วอยากจะขอพักขอนอน
ไม่ เห็นว่าเป็นรีสอร์ทหรือเปล่า <laughs> โอ้ยเนาะ
ขนาดยังไม่มีรีสอร์ทนั่นนี่ ถ้ามีรีสอร์ทสงสัยคงเต็มตึ้งเลย
เขาอ้างว่านะครับ บอกว่าที่พักเต็มหมดแล้ว บ้านม่วง ป้ามใสเลยบอกว่าให้ไปที่จำปาดง หรือว่ากุดเรือคำนะครับ ซึ่งเขาก็จอดคุยสักพักหนึ่งนะครับ ก็ ล่าสุดก็ขับรถออกไปแล้ว ก็เลยบอกป้ามใสไว้ว่า หลังจากนี้นะครับ ถ้ามีรถ ให้ดูป้ายทะเบียนก่อนเลยอันดับแรก
ครับผม
ให้ดูป้ายทะเบียนก่อนอันดับแรกนะครับ แล้วก็ ยี่ห้อรถ รุ่นรถ ป้ายทะเบียนนะครับ อย่าพลาดเลยถ้ามีรถแปลกๆเข้ามานะครับ ถือว่าเป็นเคล็ดนะครับ เป็นเคล็ด เป็นทริคก็ได้นะครับ เป็นเคล็ดลับ เอา ทางนี้นะ
เดี๋ยวตั้งไว้ก่อนแป๊บนึง
นี่นะครับทีม ไอ
นี่นะครับโอ้บรรยากาศดี FC คุณ
ตรวจการของเรานะครับทีมตรวจการครับ
ลมพัดจ้อยๆอยู่นะ
ลุงวางโอ้ลมเย็นลมเย็นลุงวางลมเย็นมาก
FC <laughs> ลมเย็น
ลมเย็นนี่เลย อากาศหนาวแล้ว FC
ถ้าอยู่บ้านนอกเราก็ยิ่งหนาว ถ้าอยู่กอกๆหนาว แบบนี้นะ
นี่ครับก็เดินตรวจการนะมา เดี๋ยวกินน้ำกันปะ โอ้ลมว่อยว่อย นี่ครับบรรยากาศที่ลานปู่นะ ก็เดิน ตรวจการนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ FC แต่เราก็ต้องกันไว้ก่อน เราต้องกันไว้ก่อนนะครับ FC ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็สำหรับทีมลุงพลก็ ขอให้เข้าถึงที่พักโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่นะครับหลังจากอิ่มบุญกันมา2วัดเลย สายเหนือ ครับบรรยากาศล่าสุดนะ ด้านหน้านะมืดหน่อยเนาะ ตรงนี้ยังไม่มีไฟนะครับ จะมืดนิดนึง ด้านหน้าปู่ เราเดินวนไป ตรงร้านกาแฟนะไปร้านกาแฟปะ เดินวนไปด้านหน้านะ เฮ็ดคลิปอยู่ป่ะเนี่ย
ยัง
ไลฟ์สดอย่างเดียว
ครับผม
ก็ไปเฮ็ดคลิปเครื่องนึง
มันมืดไหม
ลองถ่ายเบิ้งให้ดอก นี่นะครับศาลพระพรหมนะครับ
1 2
FC โอ้อากาศเย็นมากนะครับใส่เสื้อหนาๆนะครับอองเอ็ม2ชั้นนะตอนนี้ คาดว่า2ชั้นจะเอาไม่อยู่แล้ว <laughs> 2ชั้นเดียวไม่อยู่แล้วครับ FC ตรงนี้ก็มีไฟส่องสว่างนะครับ แสงไฟโซลาร์เซลล์ส่องสว่างทุกจุดนะครับ ฮู้ฮู้ฮู้ลมแรงมาก เดินดูนะให้ดูด้านหน้านะ นี่จะเป็นจุดป้ายนะครับ
เงียบสงบอยู่นะ มองไปมองมาตรงนี้ก่อน
สวยงามนะครับยามค่ำคืน
นี่นะครับไฟก็มันก็จะไม่สว่างเท่าไหร่นะครับ ไฟนี้ไฟ โซลาร์เซลล์
โอ้มันเขาซ้อมร้องเพลงบ้าง
นั่นบ่
เสียงเพลงอ่ะ
เออ
ได้ยินแต่เมื่อวานแล้วเด้
บ่ ว่าเขาสิเตรียมตัว
นี่ครับบรรยากาศสดๆเลย
เดี๋ยว
เรียวๆ
ไปฝึกร้องเพลงแล้วตอน4-5 ทุ่มเสียก่อน
ที่ลานปู่ปาริจิตนะครับนาลุงพล
เดี๋ยวไปขึ้นตรงนี้ก่อน ขึ้นข้างบนก่อน ขึ้นข้างบนแล้วเดี๋ยวจะนั่ง หาคนเป็น FC ก่อนนะ
ได้ครับได้ครับ
คือต่อมาก็ขอบคุณมาก
บรรยากาศล่าสุดมืดหน่อยเนาะแถวร้านกาแฟ
ให้ดู FC ก็จะมืดนะครับ
ลุงหว่างก็ ตรวจการนะครับลุงหว่างก็อยู่ด้านบนนะครับผม
ครับผม ด้านบนก่อนครับ นั่ง ตรงนี้ก่อน
ก็ ปกตินะครับเหตุการณ์ปกติเราก็ป้องกันไว้นะครับ เผื่อมีเหตุการณ์ไม่คาดคิด
แล้วก็จะ
เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่า ใกล้วันเข้ามาแล้ว 20 ธันวานี้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ที่ แจ้งนะ แต่ที่อื่นมันมืด ที่อื่นมันจะมืด ตรงนี้ก็แจ้งอยู่นะ นี่เราก็จะ นั่งตรงนี้ก่อนนะครับโอ้ลมเย็นชื่นใจ โอ้ยังดีอยู่นะยังมีเสื้อที่ เป็น ปกหัวด้วย FC ต้องขอบคุณ FC ใจดี
นี่ก็เป็นถนนเส้นหลักนะครับ เป็นถนนเส้นหลักนะครับที่สัญจรไป บ้านม่วงนะครับผม ก็จะมีรถสัญจรตลอดเกือบแทบทั้งคืนนะครับผม บรรยากาศลมเย็นนะครับเย็น ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม สดๆที่ วังปู่ปาริจิตนะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ